เด้อ
ฮะ
ผมมาใส่ไปถุง
บ่เอา เอาไปรถ
แยกปลาค่อกับปลาเค็งออก
เจ้เออบ่บ่บ่ เออเขาจะให้ปลาคอย้ายจากน้อยฮะนะไปไปแก้ว ครับ บ่บ่ลายดอก
ถ้าเราเราแม่เรา
บ่แต่ปลาคอเท่านั้นแหละไปแล้วแก้ว เออ มีมีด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 ีเนี่ย
โอ้
ผมผมคือบ่รู้เนี่ย
<laughs>
ผมคือบ่รู้เจ้าของนาเนี่ยผมย่างอ้อมซุมื้อ
มันบ่ทันได้คอน
แต่ว่า เขาบอกน้อยเขาได้แต่ตัว
เนี่ย
เจ้
ใหญ่ๆ
ดังไอเดี๋ยวบอกหน่อยมักเพิ่งว่าดังแบบเนี้ย
เจ้ เออไปไป
ตัวน้อยก็ได้หลายอยู่ น้อยได้หลาย
เอาสั่งมาแท้เนี่ยเอาบ่รู้
บอกเอิญเนี่ยแม่เลี้ยงแล้วใช้ขอดเสียมา
เจ้เอา เออ
รถตะคุบตะกัวมาเอิญอะไร
เออ สั่งมาแท้เนี่ยครับไปไปแบ่งหมูแบ่งแบ่งพี่น้องเขากินในไปรถ
ตอนแรกมันบ่ลงเกียร์เรื่องเลย
มันมันครับ พอแบ่งให้ยายไปแก้วจังน้อยแค่พอแล้วว่าอะไรดอก
นั่งอยู่เทิงล่ะอันเก็บวัตถุน้อยจับ
วะเดี๋ยวสิเอาให้ดอก
เออเข้าใจบ่ได้ว่าดีแล้วมันมีคนมาเอาเนี่ย นั่นเด้ โอ้ อยู่จังไดมันเป็นหนองแม่นบ่เนี่ยอยู่หันขอดอยู่หันบ่เตี้ยมันคือมันคือมันคือบ่ลงอ่ะ
ต้องเขาดึงน้ำนะ
พอเข้าใจมันคือมันคือบ่ลงซั่นเด้เข้าใจว่า
เขาดึงน้ำทั้งคุณน่ะเขาว่า เขาดึงน้ำทั้งคุณน่ะเขามาให้น้ำพอฟาร์มขึ้นหัวอยู่ทั้งคุณน่ะ
ที่อ๋อบืนอ๋อบืนอ๋อมันหัว ปกติมันหนาวมันก็ต้องลงพี่เด้ลงข้างล่างพี่
บ่มีทางลง บ่ลงหรอกมันมีน้ำ
แม่น เออยายแมวสั่งมาแต่เนี่ยโอ้ ว่าอยู่ป่ามันคือมีเป่งออกเป่งน้ำออกเนี่ยผมเป่งน้ำออกบ่มีป่า
บ่แม่นรุ่น
นะเอาดีเด้อ
แม่ แม่มันซุ้มรุ่นที่ได้
แสดงว่าที่แม่นของหน้าแล้วว่าเนี่ยคือเขาสูบน้ำมันถึงเราน้ำไหลแล้วป่ามัน มันแน่น
ให้ ให้นี่ก็จะมีเยอะเลยนะครับมันมีน้ำเดียว
ข้างล่างอ่ะ ผมเป้งว่า ปลาคอบ่เมียกับตะเคียนบ่น้ำกันนะปลาคอจะบ่ตะเคียนนั่นดอกคุณออกไปแล้วท่าน มันมาโยงถึงนั่นน่ะ จากน้ำมาเนี่ยคือเขาสูบน้ำมันถึงใส่ใส่เขาอ่ะ แล้วน้ำมันไหลลงมาเราคุณเรียกขึ้นไปยุ่งถึงเห็นปะ จะเป็นสูตรนี้เดี๋ยวผมมาเอา เอ้ย ตายตายพี่น้องให้ไปไปกันไปกินเด้อเอาไป อุ้มที่ไหนอุ้มที่สี่ป่ะเนี่ย อุ้มที่สี่อุ้มที่ห้าน่ะ
สี่
สี่เจ้
ดีด้วยในรถ
อ๋อขามขามนี่มา
ดีในรถ
อุ้มนี่ไปบ้าน
นะ
บ้านไหนยาบอกไปไกล
เนี่ย
ถ้าท่านจะไปฮอดจะโดนแล้ว
ยาคือสั่งมาอยู่น่ะ จะสั่งไปไปจะโดนแล้ว
คือเทิงรถน่ะจะโดนแล้วเขาน่ะ
เนี่ยเข้าใจผิดจีนี้แล้วเนี่ย
อ่า
นั่นน่ะยาแล้วว่าเอา
ยัง
เนี่ย
เราบอกไปไกล
ว่าบ่เสีย อ่า
เนี่ยสบายแล้ววะ
ตอนนี้ละข่าวบ่กอกคือผมอ่ะ
นั่นน่ะสบายแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แมว โอ้ทีมงานบอกเจ้านี่
แม่
บ่รู้เรื่องกันหรอ
ยาก็บอกว่าเอาอุ้มเดียว
โอ้ย
เอาอุ้มเดียวหนีอยู่อุ้มอุ้มหนึ่ง
ฉันบอกตุ๊กแกตุ๊กแกโทษบอกน้าตาเลยยาแล้วบอกอีกแล้วบอกไปไกล
อ่ายาบอกอีก จะสั้นไปจะโดน
เนี่ย
มันบอก
แล้ว
โอ
กันแล้วท่าน้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อคลิปก่อนนะคลิปก่อนคลิปก่อนเอาเอากันเนี่ยเดี๋ยวปิดคลิป
เสีย
เดี๋ยวเด้อเอาไปไป
วานเจรจากันมาแล้ว
ท่านแต่ไปฮอดจะโดนโดนน่ะ
เอานะ
จะมาจะพูดดี